เมืองกรีนฟิลด์ประเทศอังกฤษ มีเรื่องเล่าของชายแขวนคอ ไม่ใช่เพียงแค่ตำนาน แต่มันคือความทรงจำของความอยุติธรรมที่ยังไม่หลับไหล ย้อนกลับไปในปลายศตวรรษที่ 18 ชายคนหนึ่งชื่อโทมัส มิลวูด ถูกกล่าวหาผิดว่าเป็นขโมย แม้ไม่มีหลักฐาน แต่ความกลัวและคำซุบซิบนินทาของชาวเมือง ก็นำพาเขาไปสู่ปลายเชือก ในจัตุรัสกลางเมือง เขาถูกแขวนคอ และกลายเป็นร่างที่ไร้ลมหายใจ แต่วิญญาณของเขาไม่เคยจากไปไหน ตั้งแต่ช่วงปี 1990 เป็นต้นมา ชาวเมืองหลายคนเล่าว่า พวกเขาเห็นร่างชายในชุดโบราณ ปรากฏตัวในยามพลบค่ำใบหน้าซีดเสียว ร่างกายเอนเอียงเล็กน้อย เหมือนถูกแรงบางอย่างดึงไว้จากข้างบน และรอบคอคือเชือกป่านเส้นเก่าคร่ำ มีเสียงกระซิบที่ดังในความเงียบว่า ข้าบริสุทธิ์ หนึ่งในเหตุการณ์ที่ถูกบันทึกไว้อย่างละเอียดที่สุด มาจากเอ็ดเวิร์ด เจนนิง นักประวัติศาสตร์ท้องถิ่น เขาตัดสินใจพักค้างคืนใกล้จัตุรัสในปี 1998 หวังจะพิสูจน์ว่าผีชายแขวนคอมีจริงหรือไม่ คืนนั้นเที่ยงคืนพอดี หมอกหนาเริ่มคลานเข้ามาอย่างเงียบงัน อุณหภูมิลดฮวบโดยไม่มีคำเตือน แล้วเขาก็เห็น เงาร่างหนึ่ง ยืนอยู่ท่ามกลางหมอก เดินอย่างช้าๆ ข้ามจัตุรัส ดวงตาไร้แวว แต่มองตรงมาที่เขา ก่อนที่ภาพนั้นจะหายวับไป ราวกับไม่เคยมีอยู่ แต่สิ่งที่ยังอยู่คือความเย็นยะเยือกที่เกาะกระดูก และความเศร้าลึกเกินกว่าจะอธิบาย หลายคนเชื่อว่าโทมัสยังรอใครสักคน ใครสักคนที่จะฟังเสียงของเขา และยืนยันว่า เขาไม่เคยมีความผิดเลยตั้งแต่ต้น
เป็นยังไงกันบ้างครับ ฟังจบแล้วฝากคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ